One, two, three, come on!
Come on, come on.
แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวนัดเราแล้วเนาะ
นัดแล้ว นัดเลาสิบสองโมงมาโลด
สิบสองโมงไม่ว่าเราจะได้สบู่ตัวใด
โตลำหั้นแหละ
ตัวดำอย่างเดียวที่เราใส่
โสมน้ำผึ้ง หมู่หั้นใช้ตัวเดียวหั้นแหละ
อ๋อ
โสมน้ำผึ้งหั้นแหละ
อืม
เลาเห็นหมู่ใช้ก็เลยว่าอยากลองหั้นนะ
แสดงว่าอยู่แถวนี้เป็นลูกค้า บีโฟเม่ ไว้แล้วแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอเคเด้อเนาะเดี๋ยวจะไปส่งสินค้าลูกค้าเนาะก็ไปเขาบ่ทันเป็นสมาชิกเนาะ
ยังยังยัง
เออยังบ่ทันเป็นสมาชิกมีแต่เราไปให้ความรู้เรื่องราวของการเป็นสมาชิก
อ่า
หลายคนสิบ่เข้าใจว่าไอ้แบบนั่นก็เป็นสมาชิกต้องมาขายของบ่จั่งซี้ที่จริงมันบ่ได้แม่นเด้อสมาชิกบ่ต้องขายของก็ได้มันสมาชิกกับตัวแทนแตกต่างกันเด้คันตัวแทนแม่นเขาขายของแม่นบ่ล่ะเขาซื้อสินค้าไปขายอันนั้นคือตัวแทนตัวแทนจำหน่ายสมาชิกคือคนที่ใช้ดีแล้วบอกต่อได้เอาเงิน
อ่า อ่า
นี่นี่ไอ้พวกอันนั้นเอาคำเว้านี่ไปบอกเขาโลดเป็นสมาชิกกับตัวแทนบ่ได้คือกันบางคนว่าอ่าเป็นสมาชิกเอ้ยเขาบ่อยากขายเขาบ่มาขายเอ้าเขาบ่ได้ชวนเจ้ามาขาย
อ่า
สมาชิกคือใช้ดีบอกต่อได้รับเงินโลด
อ่า
ใช้ดีบอกต่อรับเงินโลดจั่งซี้นะไอ้พวกเออใช้ดีบอกต่อรับเงินขึ้นใช้ดีบอกต่อรับเงินนี่ก้อนหนึ่งหั้นมันมีสิบคะแนนจะได้จะจะได้แบบจะได้ต่ำสุดสิบบาทนะ
เออ อืม
อ่าสูงสุดก็ยี่สิบบาทอะเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ใด
อ่า
บ่ทันว่าเรื่องเรื่องราวของค่าบริหารต่างๆคนละเรื่องกัน
เออ
เออก็ก็ยังเป็นเงินอยู่เดะยี่สิบบาทแม่นบ่ล่ะยี่สิบบาทก็ว่ามันจะเออ
ก็ยังเป็นเงินแหละก้อนละซาวบาทเนาะ
หาเงินทางใดยี่สิบบาทบ่ถึงว่าแนะนำซื่อๆ
อ่า
แม่นบ่ล่ะลงทุนก็บ่ได้ลงทุนบริษัทเขาเฮ็ดเบิดซี้นะเขาว่าถึงว่า
อ่า
อืมก้อนหนึ่งยี่สิบบาทถ้าถ้าว่าแม่นเราอันนั้นเป็นสมาชิกใช้ดีบอกต่อแต่คันว่าเจ้าแนะนำสมัครหั้นเจ้าก็ได้สองร้อยยี่สิบห้าบาทแฮ่งได้สูงแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออแนะนำสมัครก็สูงจั่งซี้โอ้แผนการตลาดเรามันเอื้อบ่ได้พวก
ของเนี่ย อ่า
มันเอื้อเบิดแล้วอันนี้ท่าแตง
ท่าแตงฟาร์ม
ท่าแตงฟาร์มอืมยามนี้ดอกไม้กำลังขึ้นเนาะ
เออ มีเท่านั้นแหละดอกไม้
ดอกไม้กำลังขึ้น
เต็มเลยตินำทาง
เดี๋ยวจักหน่อยอันนั้นเอ่อคือแผนของธุรกิจเราเนาะเราเราจะแบบว่าเอาคนทุกชนชั้นนี่นะคนเราแต่เราสิเล่นคนรากหญ้าก่อน
อ่า
ให้มาเป็นสมาชิกจักหน่อยก็ บี พี Minimart เราแม่นบ่ล่ะ
อ่า
คัน บี พี Minimart แล้วมาม่าปลากระป๋องเป๊ปซี่โคลามันจะมีคะแนนเบิดมันสิมีแบบมีคะแนนมีคะแนนมันมีหลายแบบเนาะมันสิมีคะแนนแบบ เอส วี
อ่า
แบบสแตมป์นะ
อ่า
แล้วคะแนน พี วี คะแนน บี วี มันก็สิมีแล้วแต่แยกไป
อืม
คัน บี วี หั้นซื้อในแผ่นสองแผ่น พี พี ไอ นะ
อ่า
แผ่น พี พี ไอ นี่มันสิมี บี วี ให้คันสินค้าใดที่แบบอ่าแบบมี พี วี ก็สามารถที่จะมาลงอยู่ในของอันนี้ได้เลย
อ่า
ซี้นะของของแผ่น เอ ได้เลยนะ
อ่า
นั่นแหละฉะนั้นก็คือ มีการซื้อขายแล้วก็มาม่ากระป๋องเป๊ปซี่โคลา เราก็เบิกเงินวันต่อวันเลยพวก
เออ
ไผสิบ่อยากเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
เออของแนววะ
เออ สุดยอดเลยนะ บัดนี้ถ้าไผบ่มักเบิกเงินต่อวัน อ่าอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเบิกก็แล้วแต่ ของในบิลมันก็จดออกเป็นมื้อเป็นมื้ออยู่แล้ว
อา
เราก็มามากวดเบิ่งกวดสอบเบิ่งว่าอันนั้น โบนัสผู้ใดออกเท่าใดเขาชื่อนี้ชื่อนี้รหัสนี้หั้นนะไอ้พวกเขาเข้าไปเบิ่งเขาก็ไปเบิ่งในบิลให้
ก็แม่น
ว่าว่ามีชื่อเจ้าบ่ชื่อเจ้าบ่ซี้นะ ประมาณนั้นแหละเขาก็ปริ้นบิลออกมา
อืม
เพราะว่าบิลเราเขียนเอาเป็นหยังเขียนเพราะว่ามันเป็นมื้อเดะ
เป็นมื้อเนาะ
เพราะ เราถือมาเป็นมื้อเราก็เขียนเอาแต่ว่าเรามีบิลบริษัทมาแล้วเราเขียนให้คันสิให้พิมพ์ออกมาเลยหั้นมันต้องจ่ายเป็นอาทิตย์พู้นแหล้วจึงเฮ็ดได้
ก็แม่น
เพราะว่าหยังมันว่ามันต้องเฮ็ดออกจากคอมพิวเตอร์เราบัดเราบัดบ่ได้เอาเครื่องมานำเลยในตัวว่าซั้นซะ
เออ ๆ
เรา เราจั่งไปพิมพ์ออกอยู่นั่นอยู่บริษัทของบริษัทเก็บไว้หั้นแม่นแต่คันว่าให้เราเลยนี่แม่นบิลแบบมื้อต่อมื้อไปเลยโลดเพราะว่า มันไปไปเข้าเครื่องเครื่องมันเราก็เขียนให้โลดง่ายกว่านะ
อา
มันจ่ายไว
ส่ำนี้มันก็โอเคแล้วนะ
อืม
แต่ว่าอนาคตอาจารย์แหล้วสิเมื่อยผู้เดียว
บ่อนาคตมันก็บ่มีผู้เดียวอีกบ่ถึงว่า
บ่มีผู้เดียวเนาะ
แม่นมันก็มีพนักงานนะเว้ย ไปไสก็พนักงานไปนำบัดนี้
<unintelligible> อา
ซี้นะน้องก็เอาพนักงานไปนำที่ถูกสอนมาโดยเฉพาะหั้น
อา
ที่เอามาปึ๊บหมายว่าเวลาเวลาเราจะประชุมปึ๊บให้มานั่งแล้วก็ท่าลงยอดอย่างเดียวนะเอาคอมเอาปรินเตอร์มานำโลดนะ
อา ก็แม่น
ปริ้นๆๆเอาโลดแล้วก็จ่ายๆๆโลดซี้นะน้องก็บ่ได้เฮ็ดแต่ทำอิฐนี่น้องเฮ็ดเองก่อน
อา
เฮ็ดเองก่อน จั่งว่า พองานน้องมันล้นมือไปน้องก็จ้างคนแล้ว
อืม
อืม จ้างพนักงานโดยเฉพาะที่เขาแบบ เอ่อมาช่วยงานเราโดยเฉพาะซี้นะ
เออ
เออแล้วก็เฮ็ดเวียกนั้นโดยเฉพาะโลด
พวกลูกพวกหลานแหน่ พวกจบมามันบ่มีเวียกเฮ็ด
แม่นแล้วก็มาแล้วก็พวกมา
ให้เงินเดือนเขา
มาตีกาแฟมีชงกาแฟให้ทีมงานนี่แหล้วนั่นตัวแทนนี่แหละที่เขาเข้าประชุมแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออแล้วก็มารับลงทะเบียนแม่นบ่ให้คนบริษัทมาลงเบิดน่ะไอ้พวก
เออ
ยกเว้น โอ พี พี หยังวะ คัน โอ พี พี แม่นไอ้พวกจัดทีมเจ้าของเฮ็ดเอง
เออ
นี่แสดงว่าไอ้พวกก็ได้แบบสนามบินน่ะเดะ
แม่นนะ
เออไอ้พวกก็ได้สนามบินแล้วว่าซั่นซะ
อืม
สนามบินก็คืออันน่ะ ได้ได้ได้เฮ็ดเองได้ได้ได้ทำเองกับทีมเจ้าของจั่งซี้นะก็ได้ฝึกทีมเจ้าของนำ
เออ ฝึก ฝึกกันไปเนาะ ฝึกต่อไปเรื่อยเรื่อย
แม่น เห็นอยู่ติ
เออ
เออ อันนี้จะว่าบัดนี้เพราะว่า <clears throat> ไอ้พวกก็ได้ฝึกแบบว่า ไผเป็น เอ็ม ซี ไผเป็นวิทยากรไปหยังเพราะกลุ่มนี้ที่เรียนมาเนี่ยเขาต้องมีสำนักเล่นเดะ
เออแม่น
พอเวลาระบบบริษัทต่างๆหั้นเขา เขาจะบ่ให้คนพวกนี้มาเจ้าได้แค่เพียงแชร์ประสบการณ์ซื่อๆ
เออ
เจ้าเล่นบ่ได้เดะเขาบ่ให้เล่นเพราะว่าผู้เล่นหั้นเขาได้เงินนำบริษัทเดะ
เออ
เจ้าเล่นเจ้าก็บ่ได้เงินคือเก่า เพราะว่าตำแหน่งเจ้าบ่ฮอด
ก็แม่น อา
ตัวตัวอย่างคือกลุ่มไอ้พวกเนาะเขาให้แต่ไอ้พวกเล่นบริษัทน่ะ
อืม
ไอ้พวกเล่นคนอื่นน่ะมาแชร์ประสบการณ์หยังได้หมดบ่เป็นหยังมา motivate หยังได้แต่ว่าเขาจะบ่มีรายได้จากจากระบบว่าซั่นซะ
อืม อืม
จากระบบประชุมหั้นเข้าใจบ่
เออ
เออแสดงว่าไอ้พวกต้องตัวสิสอนทีมมันต้องไปสอนกันอยู่พู้นแหละ
แม่น
สอนกันอยู่นั่นพุ่น อยู่นั่นพุ่นน่ะอยู่ไอ้อันนั้น อยู่ โอ พี พี หรือว่า House Meeting พุ่น
เออ
เพื่อให้เขาเพื่อเขาเตรียมเมื่อเมื่อเขา ตำแหน่งฮอดยศฮอดอิหยังฮอดหั้นนะ
เออ
เขาเขาก็ได้คือกัน หมายถึงว่าน่ะ
ได้คือกัน เออ
เออแยกห้องประชุมเองได้คือกันน่ะนะแต่คันว่าสิมาเก่งในระบบบริษัทเนี่ย
เออ
เอ่อเก่งนั่นเก่งได้ช่วยช่วยได้แต่ว่าเจ้าบ่เจ้าเจ้าบ่บ่มีรายได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับค่าเจ้าของห้องประชุมพันบาทเจ้าบ่ได้
อืม
เพราะว่าเขามีคนได้อยู่แล้วบัดเขาเจ้าจะได้มันก็จะต้องแยกของเจ้าเองจังซี้นะพวก
อืม เออ
มันเป็นหน้าที่ฉะนั้นของเรานี่เก่งหรือบ่เก่งบ่แม่นสิมาแข่งกันเด้เว้าถึงผลงาน
เออ
แข่งกันเว้าซื่อๆบ่ได้ข้อยเก่งเขาเว้าเก่งคันเว้าเก่งปึ๊บเจ้าต้องไปเก่งใน Home Sale House Meeting
อา
เออเพราะว่าเจ้าได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
แล้วก็ข้อสองก็คือมามาร่วมมือกันเจ้าคนคนมาเข้า โอ พี พี ที่มีที่มีทีมจัดเจ้าก็ได้
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกัน
เออ
อ่า สินะพวก
แม่นเลย
อืมคือระบบมันจัดไปเบิดแล้วเดะ
เออ
จะได้ก็โตโตแบบว่าผูกแบบ
อืม
แบบซี้นะมันผูกแบบเป็นเครือเป็นแบบเอ่อ แข็งลวดแข็งเป็นหัวไว้โลดนะมันแข็งแล้วซี้นะระบบอะ
เออ
มีแต่มีแต่เราสานขึ้นเป็นข้อเป็นข้อเฉยๆ เออคือสิเก่งกว่าไอ้พวงก็บ่ได้เพราะเก่งนั่นเก่งได้บ่ได้ว่าหยังแต่หมายว่าเราก็หมายหัวที่จะปั่นอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าเจ้าบ่แม่นว่ามาเก่งในหั้นจะได้ประโยชน์
เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั่นข้อยบ่แม่นเดะ
บ่แล้ว
เพราะว่าตำแหน่งเจ้าบ่ฮอดเขา ก็แบบเจ้าเก่งกว่านายพันนี่แหละเจ้าสิยิงปืนเก่งเท่าใดเขาบ่จักดอกเจ้าบ่ได้เป็นนายพัน
เออ
แม่นบ่จะเป็นพลทหารเจ้าก็ได้ยิงเงินเดือนพลทหารแต่ว่าเขาก็เบิ่งเจ้าว่าโอ้หมอนี่กูสิสร้างก็ยังดีเดะ
เออแนวมันนะ เป็นตา เป็นตาสร้างอนาคตเนาะ
แม่นบ่ เออก็สร้างเออข้อยสิสร้างเจ้าเด้อแม่นบ่เจ้าก็สร้างผลงานเอาเจ้าสิลืมตัวก็แล้วกันแม่นบ่ล่ะหั้นน่ะไอ้พวกคือว่ามันมันเฮ็ดโครงสร้างแบบนี้น่ะแบบรัฐบาลนี่นะ
เออ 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 อือ ๆ ๆ
เจ้าสิเก่งกว่าเขาก็เก่งได้สิเป็นหยังแต่แต่ว่าเจ้าก็ยังกินเงินเดือนเท่าเดิม
เออ
แม่นบ่ล่ะเพราะว่า เพราะว่ายศเจ้าบ่ทันฮอดเด้จังซั้นมันต้องเว้าเรื่องยศนำเด้หั้นนะ
เออ
นั่นแหละเรื่องราวมันเป็นประมาณนั้นงานเราก็แบบนั้นแหละ
แบบเราเฮ็ดผ่านมาอันไหนเก่งกว่าเราก็ม
เอี อ เก่งก็ได้ว่าแต่ว่าแต่ว่าแฮ่งดีตั่วไอ้พวกก็ได้ใช้เขาแต่ว่าไอ้พวกก็ได้เขาห้าเปอร์เซ็นต์คือเก่า
เออ เออก็แฮ่งดีนะ เออ
<laughs> เขาเขาน่ะเขาน่ะหน้าที่ตัวนั้นมันหน้าที่ของไอ้พวกบ่แม่นหน้าที่เขาว่าซั่นซะแต่ว่าก็ก็ก็เป็นเป้าต่อไปที่จะสร้างบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่ให้เก่งจั่งซี้เขาก็สิสร้างเจ้าเป็นคือไอ้พวงมื้อหนึ่งเจ้าก็ต้องแยกเขาออกจากไอ้พวงไปซี้นะ
อา เออ ก็แม่นแหละ
นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นน่ะงานเรา อืมไอ้พวกรีด โอ พี พี นี่พอแล้วร้อยห้าสิบบาทก็ได้สบู่หนึ่งก้อนก็ส่ำว่าเพราะว่าสบู่เราเราพยายามเว้าราคาร้อยห้าสิบไว้
อืม อืม
มันจั่งดึงระบบได้เห็นบ่ไอ้พวกเป็นหยังเวลาไอ้พวกจัด
แม่นน่ะ
โอ พี พี มันเว้าง่ายเขาก็ตัดสินใจง่าย
เออ
บ่เราเราจะบ่เว้าราคาสมาชิก
เออ
เขาเว้าราคาสมาชิกมันสิยึดติดราคาตรงนั้นหั้นจั่งซี้ซะ
แม่น
ผม เฮาเฮาคิดไว้เบิดแล้วนะมีแต่เฮ็ดตามตัวนั้นแล้วก็จบว่าซั่นซะ
อืม
เขาคิดได้เบิดอะความเสี่ยงมันอยู่จุดใดจุดใดแล้วก็เพราะว่าเวลาบริษัทเขาขายเขาขายร้อยห้าสิบเด้
แม่น
บัดนี้เขาเฮ็ดเพื่อให้คนจื่อร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเวลาไปขายพื้นที่หั้น เวลาตัวแทนไปขายให้เขาได้กำไรบัดนี้
เออ
ขนาดเขาขายราคาสมาชิกเขายังได้กำไรเขาก็รู้สึกว่าเออเอาเขาเป็นสมาชิกก็ขายให้เจ้าราคาสมาชิกก็ได้เด้ออ่าพ่อแม่แต่ว่าซื้อซื้อทีเดียวได้ยังได้น่ะนะ
ก็แม่น เออ
แสดงว่าเขาซื้อมาราคาสูงอยู่เขาก็สามารถขายต่อได้นี่บ่คือว่าประโยชน์ของนักขายมันมีในระบบเบิดแหละ
เออ เขาก็ได้ประโยชน์ได้กำไรไปหั้นแหละ
อืม แม่น ได้กำไรไปทุกคนได้บัดนี้คันสิมาเข้า โอ พี พี ต้องซื้อร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็บ่มีคะแนนประมาณนั้นนะ
อือๆ
เออมากินกาแฟกาแฟนำกันมาศึกษาธุรกิจนะเด้
แม่น
ที่จริงหั่นไปพอเขามาปึ๊บมาห้าสิบคนไอ้พวกขายไปละห้าสิบก้อน ไอ้พวกก็เอากำไรมาจัดจ่ายเรื่องกาแฟให้เขาแล้วก็ห้องประชุมแม่นบ่ล่ะเหลือนั้นก็กำไรไอ้พวก
อืม อืม ก็แม่น
นี่มีมีมีแต่ห้องประชุมกับกาแฟเนี่ยไอ้พวกต้องดูแลเออต้องดูแลเขาเออประมาณนี้
ก็เท่านั้นแหละ
ก็เบิ่งคันว่า มันพอแบบว่า อันนั้น แบบว่าอิหยังก็คันสิจัดแบบมีอาหารนำก็แล้วแต่ไอ้พวกสิบวกเข้ามาแบบ
อืม
เอ่อแบบสามร้อยบ่ สองก้อนบ่อิหยังก็ว่าไป
อืม
ไอ้พวกก็วางแผนเอา เพราะว่าเพราะว่าคอร์สของบริษัทเราเหมือนกันคือคอร์ส
ก็แม่น
บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มันสิมีคอร์สมื้อหนึ่งกับเอ่อมื้อหนึ่งแบบคือ บี หนึ่ง เริ่มแต่บ่ายโมงไปบ่มีอาหาร
เออ
ซี้นะบัดคือ B บี สอง บี สามจั่งซี้มันมันก็สิปรับไปตามคือ บี สอง นี่มันอาจสิมีมีอาหารนำจั่งซี้ บีสาม
เออ
อาจสิมีอาหารนำจั่งซี้นะไอ้พวกเราก็มันจั่งเพิ่มว่าสองก้อนหรือสามก้อนซี้นะ
เออ อาหารเที่ยงเนาะ
แล้วแต่ เออเพราะว่ามันต้องบวกในหั้นว่าซั่นซะ
เออ
เออประมาณนั้นแหละ เออแต่ว่าคันว่า บี พี System หยังขึ้นไปเขาในสู่ระบบเซ็นหนังสือให้แม่นบริษัทเขารับผิดชอบเอง
เออ
เรามีแต่เฮ็ดเวียกให้บริษัทเราก็ได้ได้ตามเปิกนั่นงานหน้าที่เราหั้นได้เงินตามนั้น
เออ
แต่คันว่าแบบ โอ พี พี ไอ้พวกเล่นเต็มที่โลด เล่นโลดเล่นเองโลดร้อยห้าสิบบาทหนึ่งก้อนแล้วก็มา ไอ้พวกก็ได้ขายของของไอ้พวกของมันบ่มีวันค้างเลยเพราะ
บ่มีดอก
เพราะมันขายด้วยระบบก็ยังว่า
เออ
คนนั่นสบู่ได้มาเขาก็ไปใช้ใช้เขาก็ไปบอกต่อ
เออ
สิมีหยังไปบอกต่อบอกต่อคนมันซื้อในระบบแบบว่าเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผู้ใดสิสนใจซื้อนำยาสมุนไพรนำเราปานนั้นปะ
เออ <coughs> อืม
แม่นบ่
อืม
บังเอิญว่าระบบมันพาขายขายได้ไปกินดีกินรู้สึกดีก็เลยอยากได้แต่ว่าซื้อซ้ำมันบ่มี
อืม
แม่นบ่ไอ้พวก
เออ
หั้นนะนั่นแหละ ซื้อบัดนี้บริษัทเขารวยไปแล้วเดะ ประธานบริษัทรวยไปแล้วเดะเว้าถึงว่าหั้นนะ
เออ
เออ เว้าถึงว่าเขารวยไปแหละเพราะว่า เพราะว่าตอนเปิดรหัสใหม่ๆปิดตำแหน่งใหม่ๆอะซื้ออย่างอื่นมันแพงบัดนี้มาซื้อยาสมุนไพรพัดถูก
เออ
สุดท้ายมาบ่อยากได้ยาสมุนไพรแต่ก็ต้องปิดเจ็ดรหัสสิบห้ารหัส
เออ
จั่งซี้นะ เออบ่อยากได้ก็ต้องปิดจั่งซี้นะเรื่องราวของมัน
อืม
แต่ว่าระบบเราเล่นบัดของเรานี่มันบัดขายได้บัดนี้
เออ
ราคาบ้านๆเราบอกไปทางใดเขาบอกเออราคามันบ่แพงเนาะ เออคันจั่งซี้มันก็ได้แล้วอาจารย์จั่งซี้ได้แล้วเห็นบ่แต่ละบ่อนที่เราลงไปมันสิเอ้ยคันจั่งซี้มันง่ายแล้วในคนเขาเข้าใจระบบเครือข่ายนะ
เออ
โอ้รวยนะไอ้พวก
ก็แม่น
นอนบ่หลับนำความรวยแล้วคุมื้อนี้ครับบัดนี้ คิดไป
คิดไปแหน่
เออ มีความสุขไปเงินนี่พวงเข้าหลายช่องทางแล้วเบิ่งดิหลายช่องทางจนบ่ฮู้ว่าช่องทางใดนี่
เออ
แม่นบ่อ้าวไอ้คันไอ้พวกนับคุมื้อนี่นับคุมื้อนี่บ่ฮู้แม่นบ่
บ่ฮู้
แต่รู้จักว่ามันมีแต่ได้
เออ
<laughs> จะได้ก็ได้ได้ๆแต่จริงมันกลายสามสิบประมาณห้าสิบ
เออ
แต่น้องบ่เว้าสิอย่ามันอย่ามันเวอร์ แม่นบ่อย่าอย่ามันเวอร์นะคันสามสิบเลขมันกลมมาซื่อไอ้พวกแต่เว้าได้ต่อไปอาจสิเขียนไปห้าสิบก็ได้
เออ
มันได้ไอ้พวกก็บอกว่าหลักๆสามสิบช่องทางแต่ความจริงบ่แม่นมันห้าสิบว่าซั่น ไอ้พวกบอกว่าโลด
เออ
เพราะว่าหยังตัวเขาบ่ได้ลงมันสิมีแบบอันนั้นโปรแกรมเสริมคือจั่งประชุมจังซี่นะไอ้พวกเป็นเจ้าภาพ
เออ
โอ บี พี จังซี่นะเดี๋ยวพวกนี้มันก็เป็นรายได้จากระบบบริษัทเบิด
เออ
แต่เขาบ่ได้ลงในหั้น เขาลงแต่อยู่ในแผนมันซื่อๆสามสิบ
เออ
บัดนอกแผนน่ะเด้ เป็นอีกเป็นสาวพุ่นน่ะแต่ว่าไอ้พวกได้ค่าของประชุมก็บ่ได้ลงแต่อย่างคือไอ้พวกเป็นเจ้าภาพประชุมได้อีกพันหนึ่งก็บ่ได้ลงอีกในระบบอะ
เออ เออ
ที่จริงมันก็เป็นรายได้จากระบบบริษัทเบิดนะเออมันจะประมาณประมาณประมาณห้าสิบสองทางเท่าใดพวกแผนเฮาน่ะ
ก็แม่น อืม
ทำบิดหั่นน้องน้องเขียนแผนทำบิดหั่นมันมีแต่เจ็ดสองทางไม่ไหวหั่นบัดนี้มันเพิ่มไปเพิ่มมา <laughs> เพิ่มไปเพิ่มมา ป๊าดต้องเป็นห้าสิบมันมาได้จังได๋หั่นน่ะค่าขนาดว่า
<chuckles> อันนั้นเหรอ
มันมันเป็นบุญเฮาเลยเดะมันหลายอันมันมันเฮ็ดให้สมองเราเปิดคือกัน
เออ
สมองเราเปิด แต่ของเรานี่ห้าสิบสองทางได้ทุกเส้นสองทางบ่แม่นเขียนซื่อๆได้ได้หมดทุกสองทาง ได้หมด แต่ว่าคุมื้อคันให้ไล่ขึ้นว่าเอ้ยไอ้พวงได้จักสองทางบ่ฮู้แต่ถามว่าได้เบิด
ฮัลโหลเจ๊อยู่เรือนบ่ เออยืนนัดในเด้อนี่ฮอดหน้าหน้าโรงหมอแล้วนี่ โอเคโอเคโอเค
บ่ได้พวกเราสิไปหาบ่
เออ
เอางาน งานเราเนี่ยบอกเขาเลยว่าคือเป็นสมาชิกกับตัวแทนบ่ได้คือกัน
อืม
แต่คันเราเป็นสมาชิกแล้วเราก็ขับเคลื่อนเป็นตัวแทนได้สินะ
เออ
บ่เป็นหยังคันเป็นตัวแทนก็หมายว่าเราได้ขายของแล้วก็ไป เฮ็ดไปแล้วก็ขายไปเกิดว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายถ้าเป็นสมาชิกแม่นใช้ดีแล้วบอกต่อ
อืม
เนี่ยจนจนเขาสิบ่เข้าใจเพราะเขาบ่เข้าใจคำคำเว้าสองอันนี้ เห็นบ่เออเราก็เก็บเก็บหัวข้อแต่ละข้อไปเพื่อไปสื่อสารให้เขาได้
ก็แม่น เออ
บางหลายคนนี่เขาอยากได้อาชีพบ้านเรานี่อยากได้อาชีพอยากมีเงินไอ้พวกแต่เขาบ่อยากขาย
เออ
นี่คือนี่คือหลักการเพราะหยังเขาบ่อยากพัฒนาเจ้าของ อยากเป็นอยู่อยากเก่งอยู่แต่ว่ากูกูขี้คร้านกูบ่ฮู้สิเฮ็ดนี่นะกูบ่จักสิพัฒนาจั่งใดบ่จักสิว่าซี้นะ
เออ
คนหลักการคนง่ายๆถ้าเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเนี่ยเขาบ่เดินนำคนจะเดินนำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าโดดเด่นคันตัวเองโดดเด่นเขาสิเอาใจไปติดโลดนะฮะ
ก็แม่น อืม
คันไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าบ่มีประโยชน์เป็นเหมือนตัวเสริมหมู่ซื่อๆเป็นเหมือนเฮ็ดให้คนอื่นได้ประโยชน์กูบ่มีค่าเขาจะบ่เขาจะบ่เดินเดะ
เออ
บ่มีไผเดินเดะว่าถึงว่าฉะนั้นเราต้องให้เกียรติเขาทุกคนหั้นแหล้วเว้า
ก็แม่น
ให้เกียรติทุกคนทุกคนมันต้องมีบ่แม่นไปบอกเขาว่าผู้นำของข้อยอิหยังเกาะ อิหยังก็ผู้นำแหน่จั่งซี้
นำแหน่
มันมันก็บ่ได้ว่าไปเว้าในสาธารณะมันเว้าบ่ได้ แต่คันเราสอนผู้นำโดยตรงหั้นก็บ่เป็นหยังก็เพื่อหยังเพื่อเคลียร์ความคิดเขาก่อน
เออ
สิเป็นหยังอยากให้เขาเข้าใจคำศัพท์ก็มีหลายหลายอย่าง
เออ
เออ แล้วก็สิไปเว้าในแบบว่าจะไปคุยกับคนใหม่ไปเปิดใจเขาโอ้เขาก็คนบ่มีไผโง่เดะเนาะเขาก็เข้าใจว่ามื้อหนึ่งแล้วมึงก็เว้าให้กูเด้อคันแนวนี้แบบว่า
โอ้ยก็ของแนวมันก็
เออขนาดส่ำนี้ขนาดอยู่นำกันมากินสุกกินดิบนำกันหมู่เจ้ายังไปเว้ากันลับหลังซี้นะ
เออ
อืมบัดเรามาใหม่ๆมื้อหนึ่งมันสิจักนำ
หลังไหนเด้
อืมอยู่ทางนี้บ่
เดี๋ยวนี้แหละ
One, two, three, come on!
Come on, come on.